พี่น้องจ๋ามื้อนี้ขน้อยก็จะมาเฮ็ดกะเพรากินเด้อ ออกไปเบิ่งต้นกะเพราหลังบ้านตะกี้แล้วก็อยากจะกิน เดี๋ยววันนี้จะมาทำผัดกะเพรานะคะ ออกไปดูต้นกะเพราหลังบ้านแล้วก็เลยเด็ดมาเลย เด็ดเอามาทำเป็นอาหารเที่ยง วันนี้ไม่กินแล้วอาหารคลีนหรือว่าอาหารฝรั่ง <laughs> เปลี่ยนไปเป็นอาหารไทยเอาก็แล้วกัน ส่วนประกอบที่ใช้วันนี้ก็จะมีน้ำมันมะกอก ใช้น้ำปลาด้วย ผงปรุงรสไก่ monk fruit อันนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะใช้ soy sauce แทน พริกกระเทียมตำรวมกัน ใบกะเพราหอมแดง ข้าว ข้าวอยู่ในตู้เย็นเป็นเดือนแล้วเดี๋ยวอุ่นไมโครเวฟประมาณ ร้อยหกสิบ กรัม วันนี้จะกินข้าวเยอะ ตอนเย็นเดี๋ยวจะไปกินสเต็กที่ร้านกับญาติ แล้วก็มีผักนะคะ มีแตงกวาแล้วก็หอมแดงเท่านั้นเอง ไข่วันนี้ใช้สองฟอง ประมาณกินคลีนมาหลายอาทิตย์แล้วตะบะแตกแล้วค่ะ เราก็จะเปลี่ยนไปเป็นอาหารอื่นๆบ้าง โอเค เดี๋ยวเปิดพัดลมนะคะ อาจจะมีเสียงดังบ้าง เอาพริกกระเทียมไปผัดนะคะ ผัดให้มันหอมแค่นั้นเอง ใช้ไฟกลางๆ หรือว่าออกต่ำๆหน่อยไม่งั้นมันจะมันจะไหม้นะคะ นะเรามีเนื้อไก่ที่เราต้มเอาไว้อกไก่นะคะ แล้วก็จะใส่เข้าไปเป็นการเพิ่มโปรตีน จริงๆอยากจะทำหมูยอนะ แต่ว่าหมูยอเพิ่งเอาออกจาก freezer แล้วมันยังแข็งเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เลย เพราะว่าไม่ได้ทำอาหารไทย อาหารเอเชีย อาหารลาวช่วงนี้ เราทำแต่อาหารฝรั่งมันก็เลยไม่ได้ใช้ ไม่มีอะไรเตรียมที่เป็นสำหรับอาหารเอเชียนะคะ โอเค ไข่ดาวก็จะเป็นไข่ดาวทอดใช้ไฟต่ำๆผสมกุ้งแช่แข็งลงไปนะคะ สามีไม่กินด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่กินอาหารแบบนี้เราก็ต้องเราก็ทำเอง <laughs> ไม่เป็นไรทำไว้สำหรับสอง serving ก็ได้ กินเหลือแล้วก็ใส่กล่องเก็บเอาไว้ในตู้เย็นเอาไว้กินวันหลังได้ ส่วนข้าวนี้ก็ใส่ไมโครเวฟนะคะ ตักเป็นข้าวที่มันแช่ไว้ในตู้เย็นไว้ตั้งหลายวันแล้ว หลายอาทิตย์มากกว่าไม่ใช่หลายวัน ไมโครเวฟประมาณนาทีครึ่ง หรือนาทีหนึ่งให้ข้าวมันอุ่นๆแค่นั้นพอ ก็จะได้ทานข้าวสวยแล้ว ไข่เอาแค่นี้พอเดี๋ยวมันก็จะสุกของมันเองนะคะ กลัวน้ำมันกระเด็นมาก โอเค เราก็มาทำผัดกะเพราต่อเนาะ ทีนี้จะเร่งไฟแรงหน่อยก็ได้นะคะ โอเควิธีปรุงก็ง่ายๆ ใส่น้ำปลาเล็กน้อย กะเอานะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา มากน้อยตามใจชอบ ผงปรุงรสไก่ วันนี้มีผงชูรสกินต้องแบบหิวน้ำเยอะมากเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำตาลที่ทำมาจากมังฟรุต ชอบมากใส่เยอะ ใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ใครชอบหวาน ปกติต้องใช้น้ำมันหอยนะคะ แต่ว่าเราไม่อยากใช้เราก็จะใช้เป็นซอยซอสหรือว่าซอสถั่วเหลืองพอ อู้ลืมใส่ต้นหอม หอมแดง ถ้าอยากใส่เนื้อมากเพิ่มก็ใส่ได้นะคะ เนื้อไก่ ผสมกับ กุ้งโอเค ข้าวสุกแล้ว เห็นไหม ง่ายมาก เราคิดว่าเราจะเอาไก่มาใส่เพิ่มดีกว่า อันนี้จะเป็นอกไก่นะคะ ที่เราฉีกต้มฉีกเอ่อเอาไว้ในตู้เย็น เอาไว้ใส่สลัด เอาแล้วเริ่มจะจามแล้วกลิ่นเริ่มแรงแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาน้ำล้างครกใส่ลงไป <coughs> เอ้ยขออภัยนะคะ ใส่ไปเยอะมากไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยชิมรสนะคะ จะใส่อะไรเพิ่มก็ค่อยว่าใหม่ อ๋อ อาหารเที่ยงวันนี้ก็จะทำง่ายๆนะคะ เป็นกะเพราไก่ใส่ ตั้งใจว่าจะทำกะเพรากะเพรากุ้งนั่นแหละ แต่ว่าพอดีมันมีไก่ด้วย ก็เลยกลายเป็นเหมือนมีไก่มากกว่ากุ้งมากกว่า ทานกับไข่ดาว แล้วก็แตงกวาแค่นั้นเอง ชิมรส ปูเผ็ด น่าจะมีน้ำปลาเพิ่มเล็กน้อย พอเราได้รสตามใจชอบเสร็จแล้ว เราใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ มันรู้สึกเหมือนมันยังไม่ใช่อ่ะ มันคงต้องได้ใส่น้ำมันหอยอ่ะ รอแป๊บนึง ว่าจะไม่ใส่ก็ต้องได้ใส่ ซอสน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอยไม่ทราบเพื่อนๆเก็บใส่ที่ไหนคะ ของเราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ย ใช้ได้เป็นปีเลยแบบเกือบปี เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำอาหารที่มันใส่น้ำมันหอย ชิมรสรอบ โอเคเสร็จแล้ว ใส่ใบกะเพราที่ล้างเอาไว้ลงไป สำหรับผัดกะเพราเราจะเป็นแบบมีน้ำเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบแบบแห้งๆ ไม่รู้สิรู้สึกว่าเวลาทาน อาหารที่มันกินกับข้าวสวย มันต้องมีน้ำ แต่ว่าถ้าหากว่าทานกับ อะไรที่มันเป็นข้าวเหนียว จะเป็นอาหารแห้งๆมากกว่าที่เราชอบ ชิมรสอีกรอบ ไม่ได้ทำอาหารไทยนานแล้ว บางทีเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าทำออกมาแล้วมันรสชาติเหมือนคนไทยกินกันหรือเปล่านะคะ แต่ไม่เป็นไรทำกินเองไม่ได้ทำขาย อร่อยหมด เสร็จแล้ว ปิดไฟ น่าน่าจะได้โอเคแล้วแหละ ใส่เค็มก็ไม่ได้ ผัดกะเพราของเรานะคะสำหรับวันนี้ กินเองเออเองอร่อยเองคนเดียว เนื้อเยอะๆ แล้วก็ อืม ไข่ดาวนะคะ แล้ว แตงกวา เช็ด เสร็จแล้วค่ะ อาหารกลางวันมาทานด้วยกันกะเพราไข่ดาวกะเพราเป็นกะเพรากุ้งและเนื้อไก่รวมกันง่ายๆสำหรับอาหารกลางวันวันนี้ ทานด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ